ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบียร์จะมาโชว์มิติใหม่ของการหาเงินนะคะ หัวฟูฟูอยู่ที่บ้านอยู่ตรงเตียงนอน เราจะหาเงินได้เท่าไหร่กับอาชีพของการเป็นเทรดเดอร์นะคะโอเคไหมไปดูกัน มันหมดยุคที่จะแบบว่าไปทำงานหัวฟู แต่เราหัวฟูอยู่ที่บ้านเรามีชีวิตเป็นของตัวเองไปดูค่ะบังเอิญว่ากราฟตรงระบบ
ภาพที่เห็นนะคะก็คืออยู่ใน time frame H4 นะคะในคู่ของทองคำเนาะเบียร์จะรอ buy โซนนี้เลยนะคะ โซนปลายไส้นะคะ ทั้งไส้นี้เลยเดี๋ยวนะ ตั้งแต่ราคา 54ลงมาก็ buy ค่ะ แบบว่า เพราะว่า M5 มันมีเบรกแล้วค่ะเบียร์จะสับยับยับเลยนะเดี๋ยวยังไงมันก็ดีดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ตลาดแบบว่า มันกำลังจะขึ้นนะเปลี่ยนหลอด33อ่ะ เอาหลอดเลยขึ้นว้ายไปแล้วดีดแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวนะ ว้ายดีแล้วค่ะทุกคน กี่ไม้แล้วเนี่ย โอเค คือจริงๆเนี่ยค่ะเบียร์จะรอ buy โซนนี้นะ เห็นไหมโซน 1853 ถึง 1852 สุดท้ายคือ 1850 นะคะ ก็คือจะสับสับสับยังไงมันเป็นแนวรับใน time frame ใหญ่นะคะ ก็คือยังไงกราฟมันก็จะดีนะคะ อันนี้จะเป็น trick อีกหนึ่ง trick นะคะ โอเคปะแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีมากกว่านั้นนะคะว่าเราจะ buy หรือว่าเราจะ sell ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะสังเกตว่าฟ้าทุกไม้นะคะ สับเยอะมากนะคะ โอเคปะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าใครเป็นจะถือนะคะ ก็คือนี่จะเป็นทำเป็น TP1 นะคะ ด้านบนนะคะ โอเค นี่เลย2นะคะ จะอยู่โซนๆนี้ราวๆนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ตอนนี้ 450 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 440 ยูโรนะคะ คูณอาจจะ 500 แล้วนะคะ ก็ คูณ 36 กว่าๆนะคะ แล้วแต่ช่วงเนาะ แต่ว่ามันก็จะได้ rate ดีกว่า USD นั่นเองนะจ๊ะ ลองดูซินะคะ ก็ตรงนี้นะคะ pattern มันจะเป็น pattern ขาลงเนาะ ถ้ากราฟจะขึ้นนะคะ จะต้อง ยืนเหนือที่ราคา 1857 ให้ได้ลงมาทดสอบ แล้วมันถึงจะขึ้นได้ get ไหมคะ ในกรณีที่เขาจะขึ้นนะ แต่ถ้าเขาจะไม่ขึ้นนะคะ เขาจะมาแค่โซนราคา 1758 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันราคาลงนะคะ ก็ควรที่จะปิดเอากำไรก่อนชุดแรกนะคะ แล้วก็รอลุ้นว่ากราฟจะยืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้นะคะ เขาก็จะไปต่อนั่นเองค่ะ เนาะ อันนี้ก็ กราฟย่อเห็นไหม ใส่อีกก็ได้ค่ะ ถ้ากราฟย่อ ถ้าแบบพอร์ตเราใหญ่นะหมายถึงว่าเรายังมีหลอดเหลือ เพราะว่าพอร์ตรวมของเรามันเป็นพอร์ตฟ้าเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่มันย่อลงมาเราก็ใส่ออเดอร์อีกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพอร์ตเราแดงอยู่นะคะ ก็ไม่ควรเพิ่มออเดอร์แบบนี้นะ โอเคไหม มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรสับเยอะๆในตลาดอเมริกานะจ๊ะ